หมานอยู่เนิ่นวันนี้เนอะหนองนาคอยคือเก่าเนาะหมานอยู่หมานอยู่พี่น้องจอยอะไรจักตัวจอยสามที่สามอันนี้ของแหมนี่ไปลั่นปืนลิ้นงานเป็นคนงานหมานอยู่หมานอยู่พี่น้องตัวละโละแต่สิบสองโมงดิตอนนี้ก็ดสี่โมงเนาะสี่โมงสี่โมงลายอยู่ตัวละโลไปปาปนินธรรมศาสตร์วันพักเราวันนี้วันเสาร์ กินเลยอันใรกจัดต okay, no. ัวกินเบิ่งผลงานน่ะโธ่สามเต้มอันสามแต้มน้อยๆโลหะพราตัวนี้เนาะปลาที่โดปลานี่ธรรมาสตว์นี่เนาะของบ้านหนอมเนาะบ้านหนอมได้สองตัวตั้งแต่สิบสองโมงหาสี่โมงกับโอเคเนาะตัวใหญ่ตัวใหญ่ เปืนวบอน้อเย็บอได้สมอเตี้ยนน้โอ้หนองย้ายนองกวาง,งเาบิง้งวนาเบิ้งหมันบอ,อนย่างคนหนึงเนามากับสีคนโธ่อันนี้นะูทำาดาอทีทเล็กทเล็เวลาสาโล่โ<อ>โงโลงดพีน้องปทุก สุดยอดเลยสามามืออายตัวโลปลายสองโลพุ่นี่ตัวนนกอ่าที่ดูยางดินกระแลวกรแลวอยู่นี่เือเือใจจอยเมื่อวานนี่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองตัวาสุดยอดเลยนี่วะเมื่อกี้นี่ใบมันสัหลังคาด

ก็เลยให้พันเอาหลายๆตัวนึงขับใส่มาได้ป้ะอ้ยบวกขับใส่ซื้อดิเนะบวขับใส่่บัวอะไรแบบนี้บวกสั้นตัวถือผ่านเอาซะจะได้มันไข่ก็ตัวน้อยได้ยุงสองโลตัวนี้นะของบานนอมนะสองโลซัดถึงนี่สอบปุดอ่นโอเคโอเคขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมการ์ดการ์ดเออโอน